สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้บักจอมกระเบื้องเน่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอทิศครับไอทิศ
ครับผม
ไอตีครับ ไอเน็กครับ
ครับ
ไอฟิล์มครับ น้องปีครับ
คนอยู่เขาซื้อสุดเก่งเลยนะ คนงานลงไป
มาเบิ่งเพิ่นเคาะบั้งไฟครับปอกปอกมันปะ
ปอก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 
เคาะเสลอก็เขามีตอบเจ้าดอก สังปีครับสังปีติดลม สุนี้ส่งสารคามครับ ไอทิศครับ
ไม่คือภาษากระจายอยู่ในท่านั้นเด้อ
ภาษากระจาย
ครับ
เขาซื้อส่งหมูซื้ออ๋อว่า มันนี้ส่ง เล่าวกับส่งไปเที่ยวกับต่อ5 บาท
ช่วงเรา
ประเทศเวียงจันทร์
ห้าบังอันหนองบู
สังปีติดลม
อะไร10 บาท เพื่อจะซื้อ
ครับเบิ่งวิธีเพิ่นติดลมครับ
เออว่ะ
เอากาวน้ำ ปั๊บเสือ
สังปีติดลม กันลมมีออกกับสังปีเลยครับ สอบถามสังปีได้
ลืมแล้ว หลายเหตุการณ์บนลืม
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ
โอ้เรามาอยู่
ฮัลโหล
มาแล้วครับมาแล้วสังน็อปมาแล้วครับ
เจ้าก็เจอโหมานะ ญาติมีเข็นบ่
โอ้โหสังน็อปก็ได้อันหงทองนะครับ
โอ้ยได้ละ
อันนี้ก็สนับสนุนนะครับ จากร้านโซลินหรือว่าเยเปิลนะครับ หงข้องพวกนี้โคตรละ40 บาทครับ ประหยัด
วงไว้หลังนึกว่าโยกกิน
นี่ครับ ประหยัดครับ สุดยอดครับ เอาเตอร์
โอเคจัด
เอาไปจ่ายเอ้ยเจ้าเด้อเอา มีไปผู้ดีเห็นแอมหางมีเส้นเงินจะบาท
เอ้ยเบอร์เจ้าบอกไว้
เอาไปเรื่อย
เจ้าเรา
เออเอาไปเรื่อยเอา
เจ้าเรา
เอามันยังเราลงมาไอ้ลงมา
ก็ VS เด้อ VMS
ไม่ได้จุดขาย โอ้โหค่อยเป็นกามได้ทั้งถึงนะ
แม่นมันม่วนหรือบ่
ขี้หลังแขนกาม
จอชั่วนี้
โจ๊ะเบิร์ดอันโจ๊ะเหรอไปโจ๊ะเมกง
ใช่บอกไอ้บอกเปลี่ยนช่วงเหรอ
ครับเบิ่งทางบอมเปลี่ยนทรงครับ เปลี่ยนสัก เบิ่งแล้วเปลี่ยนทรงครับ เรามาต่อโกงโชว์ครับ นี่โกงจะเป็นปีนกนกกระจอกครับ
นกกระจอกเทศบ่
แล้วก็แจบ
ผมขึ้นแดงพัน
บ่
ว่าเนี่ยมัน
เบิ่งวิธีครับ
ยกกริบยกกริบเลยแล้ว
เอาต้องม้วนมากกับวัดครับ
ยกกรึบเย็นคอยาวเลยเดี๋ยวเจ้าไอ้กอ
โอ้โหเลยมันเย็นที่
ไอ้เด็กไอ้เด็ก
แต่ขนาดที่ต้องการเท่ากับ จัดครับ
เบิ่งไปภาพที่น่าสนใจสักครู่
สุดยอดครับเบิ้งทิศบอม
การส่งจริงที่น่าสนใจอยู่
เบิ้งไอทิศเพิ่นเป็น
กลับมาเบิ่ง
แล้ว
ทรงครับ
การ ตีกงครับ
อาทิตย์เพิ่นเป็นทรง เพิ่นว่าหำกับมีกระโดดดอก
เราสื่อจริงในยี่ห้อได้ครับบางคน
หาเมื่อนี่กูอยู่นี่กูไปสิเหลือ
โอ้ ตัวนี้มัน400มาส่งหน่อยเฮ้ย ยูโรตัด
เดี๋ยวจะไปซื้อแผงเดี๋ยวตรงไหน
ว่ามันถูกหรอ ว่ามันหลายโจ
แต่เดี๋ยวผม
เอาสิต่อสามเล่มนะครับ
โอ้
ค่อยสั่งอยู่ซอปปี้น่ะ11 บาทได้7โต
โอ้พามันดี
ก็พาดีก็เดียวเดียวเลยแม่นรุ่นเดียวกันซะบ่
เอาต้องบิดโกงบิด
ขี้โตไอ้เจ้า
บิดไปตามเข็มนะครับ
ค่อยจะซื้อจักปีแล้ว
เรามี6 ปีละ
โอ้ตัวนี้มันปีกว่าแล้วดิ
เบย
อ๋อนี่
เรื่องสิ
นี่นี่
ตัวฮอดปีนะเท่านี้น่าจะเห็น อันมันยังหา
ไม่รู้อีตัวนี้เราก็ซื้อปีกว่าแล้ว
สุดยอดครับ
อันนี้ต้องตัดป่ะครับนี่
ตัดครับ จังเน็ต
ตัดได้เต็มตัดได้แต่ไหมนะครับ ตัดใจไม่ได้
เสื้อตัวนี้
แนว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  นี่จังเน็ตคนตัด ตัดมาแล้วครับ
ตัดใจ
คิดนั่นเลยครับที่การที่เขามีตอบนี้
คิดฮอดเขาครับ แต่เขามีคิดฮอด
เอาโลเอาโลเฟซด้วยภาษาเราเห็นเลยเด้อ
โอ้พี่เก่งพี่เก่งเชิมพีเปิดเช้าพี่
ครับนี่ครับ อันนี้ก็เป็นบั้งไฟฝีมือผมนะครับ
เบ้ย
ผมอาร์ตเองครับ
ดี
อันนี้เพื่อไม่ยองกระยาผมยองครับ อันนี้
ของเจ้า
แม่ครับ
อ๋อซีบางนี้
ความสวยงามนี้อาจจะ
อ๋อมันก็ซีบางนี่นะ
เกินร้อย เบิ้งครับเบิ้งเบิ้ง
เด้อจุดได้อยู่แล้วมา
นี่ครับ ฝีมือ
ลองค
ครับ เอาตัดภาพที่ไม่ได้สาระออกครับ กลับมาสู่ซักฟิล์ม
จนมาเห็นกับตา
เขาพ่อยซิเขาพ่อยซี่ซ้ำนั้นเลยเครื่องเสริมมาเสริมเลย
นี่ติดไฟ
ำชิวบ่
แปะเธอเดียวเท่านั้นละไปเลย
จอหูคอยได้สเปะแล้ว
เหมือนเอาอันแค่กระป๋องเป้ามันอ่อนๆนี่จะทอดมาเลยแล้วนี่
นี่ครับ อันนี้ จากประสบการณ์นะครับ เคยสว่านสอดแล้ว
นิ้วซอด ชุบน้ำครับ จุ๊บจุ๊บ
สังนี้ครับ ซื้อเหล้ากับที่ละพ่น
เฮ้ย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 
ครับ
ครับเราแท้
สั่งเพื่อนเหล้าก็อยู่เพื่อตลาดเสาบันกุวาครับ
อย่าตั้งอย่าตั้ง
เพื่อต้องการว่าคิด
เพื่อต้องการมาคิดหรือว่าอย่าตั้งครับ
ก๋วยเตี๋ยว
ยายบุญร่อนจัดเธอครับก๋วยเตี๋ยวก็ได้ครับก๋วยเตี๋ยวนี้จะเป็นเม่ของ
อย่าตั้ง
พี่สะใภ้ของ เท่านี้นะครับ ซึ่งพี่สบายเราหายก๋วยเตี๋ยวอยู่นะครับ ร้านนี้จะอยู่ตำแหน่งคือตลาดเสาบางกุดวานะครับ ถามโลกครับเทบางกุดวา
หมู่เก้า
เพื่อนจะได้บุญรอนครับ
ตลาดเช้าอยู่ที่เลย เคยเจ็บบุญรอดมาติ
หรือว่าเพื่อที่ประสบภัยอุบัติเหตุนะครับอย่าตังเรามีครับ
ไป
ประสบอุบัติเหตุประสบภัยนี่เลย
ประสบภัย
เอาซุ่มได้รู้ชนิกะ
ประสบไฟน้ำท่วมบ่
แม้ครับซุ่มได้ลูกแบบท้องอ่อนท้องแก่ๆนะครับ
เอาแต่อบเขาห้องไปเลยว่า
กะ เฮาตะอบก็ได้ครับ
<laughs>
ตะอบหรือว่า
ห้องอีมันจะโอบท้อง
แม่นขั้นภาษากลางก็สิเป็นไมโครเวฟครับ
เขากวาดแล้ว
ครับไม่ใช่
เข้าไมโครเวฟ
โอบนะครับซื้อก็กินเลย
ครับ สำหรับท่อนนี้ธุรกิจเพิ่นหลายครับ เพิ่นก็โอ้เป็นบุญหลายครับที่เพิ่นเสียสละมาเอ็ดบั้งไฟซอยนะครับ
อยู่หน้าเราก็เลี้ยงหมูครับ
ครับอยู่หน้าเราก็เลี้ยงหมูครับ7โตครับ แม่นบ่
ห้าตัว
5โตครับ
กับงูอีสอง
โง่อีสอง
โง่อีสองครับแต่ไปเบิ้
หมาอีสองครับ
งอะไรเห็นตัวเดียวครับเพราะว่าตัวที่สองในอยู่ท้องนะครับท่านอ้
อ่อแล้ว
ออะไรครับ กะ คือไม่ได้กินหกมันจ้ะ
มันมีได้หลาย
ไม่ค่อยได้หลายครับหรือว่าน้องงัวนะครับไม่ ครับก็กินน้ำมะพร้าวก่อนครับ
เออกัน โอ้ไก่แย่บางนี้ ชื่อออกไก่ฟุลึกกระกระโดดเด้